วันนี้นะคะแต๊กจะพาเพื่อนแวะมาดูบ้านพิศวรรณวารีเฟส 2 อีกรอบค่ะ รอบที่แล้วเนี่ยเรามาเปิดคลิปบ้านสั่งสร้างหลังที่ 1 ที่นี่นะคะ ตอนนี้มีเจ้าของบ้านย้ายเข้ามาอยู่แล้วค่ะเพื่อน ส่วนบ้านหลังที่ 2 ในโครงการก็ขายได้ก่อนลุงเสาเอกเสาโทซะอีกนะคะ ปลายเดือนมีนานี้เจ้าของบ้านจะย้ายเข้ามาอยู่แล้ว ส่วนหลังที่3เนี่ยกำลังทำการก่อสร้างเตรียมพร้อมสำหรับการขายต่อไป บ้านพิศวรรณวารีเฟส 2 นี้นะคะ จะมีทั้งหมด 9 หลัง เป็นบ้านแบบเดียวกันทั้ง 9 หลังเลย เดี๋ยววันนี้แต๊กจะพาเพื่อนๆแวะเข้ามาชมบ้านหลังที่ 2 ก่อนที่ทำการส่งมอบให้เจ้าของบ้านใหม่ภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ เนื้อที่ในโครงการบ้านพิศวรรณวารีเฟส 2 นี้จะไม่เท่ากันนะคะ ต่างกันประมาณสัก 5-10 ตารางวา แปลงที่2เนี่ยมีเนื้อที่ 126 ตารางวา ลานหน้าบ้านกว้างประมาณสัก 12 เมตรค่ะ มีความลึกประมาณสัก 40 กว่าเมตร เดินเข้าบ้านจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะคะ จากประตูรั้วถึงตัวบ้านนะคะ เพราะกว่าจะถึงตัวบ้านก็ใช้เวลาสักพักเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเกือบ 30 เมตรเลยนะคะ เจ้าของบ้านบอกชอบที่ดินหน้าบ้านที่เหลือค่อนข้างจะเยอะค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอโคมไฟในห้องรับแขกก่อนเลยค่ะ ห้องรับแขกจะมีหน้าต่างด้านข้างบ้าน ส่วนด้านหลังห้องรับแขกเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ เราจะเข้าไปดูห้องนอนเล็กก่อนเลยนะคะ ตัวห้องนอนเล็กก็ถือว่าไม่เล็กมากนะคะเพื่อนๆ ขนาด 3.5 คูณ 3.5 เมตรเลยค่ะ ออกจากห้องนอนเล็กไปที่ห้องนอนใหญ่ต่อเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะอยู่ฝั่งหน้าบ้าน ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำนี้จะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย1เครื่องค่ะ ถือว่าห้องนอนใหญ่เนี่ยสวยเลยนะคะ ได้วิวสวยเลย มองไปด้านหน้าก็จะเห็นหน้าบ้านยาวๆเลยนะคะ ส่วนด้านข้างบ้านก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้าน พอออกมาจากห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีก1ห้องค่ะ เป็นห้องน้ำรวม การตกแต่งห้องน้ำก็จะคล้ายกับห้องน้ำในห้องนอนนะคะ ก็จะมีการกั้นส่วนเปียกส่วนแห้ง แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยอีก1เครื่องค่ะ ไปต่อกันที่ห้องนอนที่3กันเลยนะคะ ส่วนตัวแต๊กเนี่ยแต๊กจะชอบห้องนอนที่3นี้ค่ะ เพราะว่าได้วิวต้นไม้ด้านหลังบ้านด้วยค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างฝั่งด้านข้างบ้านไว้สำหรับเปิดรับลมอีกฝั่งนึง แตนแตนแตนสุดท้ายก็จะถึงห้องสำคัญอีก1ห้องแล้วค่ะ นั่นก็คือห้องครัวนั่นเอง ห้องครัวนะคะ ก็จะมีประตูปิดเปิดสำหรับกันกลิ่นออกมารบกวนด้วย ตัวประตูห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ ในส่วนของห้องครัวถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้องมีพื้นที่สำหรับวางพวกตู้เย็น ตู้กับข้าว ชั้นวางของ หน้าต่างในห้องครัวก็จะมี2ฝั่งนะคะ ฝั่งด้านข้างบ้านแล้วก็ฝั่งด้านหลังบ้าน เวลาทำอาหารนะคะ เปิดโล่งๆกลิ่นจะได้ออกไปข้างนอกค่ะ โครงการก็จะแถมพวกฮุดดูดควันเตาแก๊สให้ทุกบ้านเลยนะคะ มาเดี๋ยวแต๊กจะพาเพื่อนไปดูส่วนหลังบ้านส่วนสุดท้ายกันค่ะ ส่วนหลังบ้านนะคะ จะเว้นห่างจากตัวบ้านไป 6 เมตร เพื่อนๆสามารถทำการต่อเติมลานซักล้าง หรือว่าจะแบ่งทำสวนปลูกผักเก็บไว้ใกล้ๆครัวนี้ก็น่าจะฟินน่าดูค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ครัวมาก ด้านนอกที่โครงการแถมนะคะ ก็จะมีเครื่องปั๊มน้ำถังน้ำแล้วก็ท่อกำจัดปลวก ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ลองแวะมาชมโครงการบ้านพิศวรรณวารีเฟส 2 ดูนะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ 126 ตารางวา ราคา 2,100,000 บาท ฟรีโอน แล้วก็ฟรีของแถมหลายอย่าง หลังที่ 3กำลังจะขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจติดต่อแต๊กได้ตลอดเวลาเลยค่ะ หลังที่ 3กำลังรอเจ้าของอยู่นะคะ